ตอนนี้เราอยู่ที่สวนผักอันเขียวขจี อยู่ตามชานเมืองนะคะ ถ้าขับรถออกจากโคเปนเฮเกนมาเราก็จะมาเห็นภาพเขียวขจีเต็มไปหมด เพราะตอนนี้เริ่มจะเข้าหน้าร้อน เกษตรกรก็เริ่มจะออกมาปลูกผักปลูกผลไม้ เพราะอากาศในตอนนี้แดดเริ่มมีและก็อุ่นขึ้น ก็เหมาะแก่การเพาะปลูก อย่างสวนนี้เขียวสวยมากเลย ยอดกำลังอ่อนๆ น่าจะเอาไปลวกจิ้มแจ่วแซ่บๆ การปลูกผักส่วนมากที่เดนมาร์กก็จะใช้ในการปลูกสำหรับค้าขายหรือส่งออก ซึ่งจะมีน้อยมากที่จะปลูกเพื่อสำหรับใช้กินในครัวเรือนเหมือนที่อยู่ในประเทศไทย อย่างที่เห็นนั้นก็จะเป็นโรงงานเกี่ยวกับการเกษตร การเพาะปลูกนะคะ ซึ่งก็จะเห็นอยู่ได้ทั่วไปในเดนมาร์ก เคยมีเพื่อนๆที่เมืองไทยนะคะว่าที่นู่นมันมีบางอย่างที่เมืองไทยไม่มี ผักที่หายากทำไมไม่ลองเอาเมล็ดไปปลูกลองดู เราก็ตั้งใจเลยว่าเราจะเอาเมล็ดจากเมืองไทยนี้ไปปลูกไว้กินเองที่นู่น พอเอาเมล็ดมาปลูกเพาะไว้ในกระถาง มันก็เริ่มเป็นต้นอ่อนเกิดขึ้น แต่ว่าใช้เวลานานมากกว่าต้นอ่อนจะงอก แล้วพอมันงอกขึ้นมามันก็ค่อยๆเจริญเติบโต ประมาณเท่านิ้วชี้ ไม่แตกยอด แล้วก็ไม่โตขึ้น จะใส่ปุ๋ยใส่น้ำแค่ไหน ก็ได้ต้นแค่นั้น สุดท้ายก็คือไม่โต ไม่ตายแต่ว่าเลี้ยงไม่โตนะคะ ก็เลยยอมแพ้ หาซื้อกินเองดีกว่า แต่มันก็มีบางผักที่มันหาไม่ได้อย่างเช่นผักใบแมงลัก แล้วก็ใบมะกรูด ซึ่งหายากมากที่นี่ ทุกคนดูจากวิดีโออาจจะเห็นบางพื้นที่นะคะ ที่ยังเป็นพื้นที่ว่างเปล่า ไม่มีพืชปลูกเลย อันนั้นเขาเตรียมไถ เตรียมดินที่จะปลูกพืช ซึ่งการปลูกหรือการไถเขาก็จะใช้เครื่องมือทั้งหมด อย่างปีที่แล้วเคยมาดูเขาปลูกพืชเขาก็จะใช้รถที่มีเป็นรูอยู่ด้านหลัง แล้วก็หย่อนเมล็ดลงไป รถก็จะเลื่อนไป เมล็ดก็จะหย่อนหย่อนหย่อนในหลุมไปเรื่อยๆ ซึ่งเขาจะใช้แรงงานคนน้อยมาก เพราะที่นี่เขาจะขาดแรงงานคน เขาก็จะพัฒนาเทคโนโลยีสมัยใหม่ขึ้นมาทดแทน พืชที่นิยมปลูกโซนยุโรป มีพวกข้าวสาลี บาเล่ ข้าวโพด มันฝรั่ง ผลไม้ก็จะมีพวกส้ม มะกอก แอปเปิ้ล แล้วก็จะมีพวกองุ่นด้วยนะคะ ที่นิยมปลูกไว้ทำไวน์กัน อย่างเช่นโซนประเทศสเปน อิตาลี แล้วก็ฝรั่งเศสนี้จะปลูกกันเยอะ แล้วก็พวกผักหรือว่าดอกไม้ อันนี้ก็จะปลูกได้ทั่วทั้งยุโรป เพราะว่ามันอากาศเย็น ผักกับผลไม้นี่จะชอบอากาศแบบนี้อยู่แล้ว สำหรับในเดนมาร์ก นอกจากเขาจะปลูกผักในพื้นที่สวนตามพื้นดิน ตามที่เราเห็นในวิดีโอนี้ เขาก็ยังมีการปลูกผักแบบคอนโดด้วย ก็คือเขาจะทำเป็นชั้นๆขึ้น ในพื้นที่ประมาณ 7,000 ตารางเมตรนะคะ ถ้าเทียบแล้ว ถ้าเราปลูกในบริเวณสวนอย่างที่เราเห็นในวิดีโอ ก็จะใช้พื้นที่ประมาณ 20 สนามฟุตบอลเลยทีเดียว เป็นการปลูกพืชในอาคาร ซึ่งเขาจะทำเป็น 14 ชั้น ซึ่งตั้งอยู่ในเมืองโคเปนเฮเกนนี่เอง ย่านนั้นเขาจะเรียกว่าโคเปนเฮเกนมาร์เก็ต เป็นการปลูกพืชในอาคารที่ใช้ระบบคอมพิวเตอร์ในการควบคุม ควบคุมทั้งอุณหภูมิ ความชื้น แล้วก็แสงสว่าง โดยมีการใช้หลอด LED ไม่มีการใช้ยาฆ่าแมลง แล้วก็เป็นการใช้พลังงานความสะอาดที่ผลิตจากลมอีกด้วย และยังเป็นการใช้การปลูกพืชระบบไฮโดรโปนิก ก็คือไม่ใช้ดินนะคะ แต่ว่าจะใช้น้ำปริมาณน้อยมาก ซึ่งใช้ประมาณ 250 เท่าของปริมาณน้ำที่เราใช้ในการเพาะปลูกปกติเลยทีเดียว เมืองไทยเราการปลูกพืชแบบไฮโดรโปนิกก็คงจะไม่เป็นที่นิยมกันเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าที่บ้านเรามันจะมีแสงแดดตลอด น้ำก็เพียงพอ ตลอดทั้งปีสามารถจะปลูกได้ แต่ที่เขาต้องปลูกในอาคารที่เดนมาร์กแบบนี้ เพราะว่าเขาต้องการจะควบคุมให้มันมีอุณหภูมิที่เหมาะสม แล้วก็อากาศไม่เย็นเกินไป รวมทั้งแสงด้วย ถ้าปลูกภายนอก อากาศติดลบ หิมะตก แล้วก็ไม่มีแสงแดด พืชก็ไม่เจริญเติบโตเหมือนอย่างที่เอามาปลูกที่บ้านนะคะ ก็แคระแกร็นไม่โตสักที มันก็เป็นสิ่งที่ดีที่จะทำให้เขามีผักกินตลอดทั้งปี แล้วก็เพิ่มการส่งออกได้ด้วย